จะกล่าวถึงองค์สีมกษัตริย์ตราออกจากพาลาเขาเดิน ดง เอ้ย พระเวสสันดรสุริยังวงละเท้าเธออุ้มองค์พ่อชารีชมนางมัดสี แก้วกันระยาอุ้มแก้วกันละละหา กุมารี
ตามสันเดชเดยกึ่งเอยกึ่ง กึ่งกึ่งกึ่ง ว่าตามสันเดช พระสามีเดินจอรารี ไปในภายที่พากรก็อ่อนนับ ว่าเย็นเย็นเย็นตาเย็นเย็นระยะ ลงไหลไหลชะนีน้อยน้อยมันก็ห้อยกิ่งไม้ร้องรำพี่ไร อยู่บนยอดยา
สี่กษัตริย์มาสดับเสียงสนอสำเนียงเอ้ยชะนีนางบางหวนถึงพระไทยให้ระคางคิดถึงนึงสุรางที่เคยเรียงก่อน
ง โอ้แจ้วแจ้วว่าแววเสียงได้ยินในสำเนียงชะนีวอนร้องเรียกผวยรอย สมอยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนสัญจรพาย
เรียกผัวว่าผัวว่าเนี่ยว่าผัว โอ้ย ทำ อ๋อ มีชะนีด้วยเหรอ
ร้องเรียกผัวว่าผัวเว้ยทำไมไม่โหยให้เมียชื่นใจนุ่นแน่เหล่าลิงคางนุ่นบางลิงลมไม่มั่งก็รอยกิ่งกลมตามลมพาพา
จับ ตะโก
ย
เอ้ยเก่งนะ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  ตั้งเกียกตั้งกายตั้งเกียกตั้งกายตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายตะกายตะเกียกตะเกียกตะกาย เราเหาะหา ลังเห็ดรอย และเราเหาะหา ลาริวรอยเมื่อเราทั้งสี่เชอมาเดินภัยไม่เห็นจะมีใครกระจะมาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำนะคึงเป็นกรรมนะคึงมาพลอยตัดให้เลื่อนลอยจากภารา
ที่ฟ้ากรลงอ่อนอับ หัวเย็นเย็นเย็นแต่นาเย็นเย็นนายาบลงไหลไหลสี่กษัตริย์ตรานี่ก็เครือใคร เข้าสู่พงไพพนัง ดอน